ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเขตบางแคกรุงเทพมหานครครับท่านประธานครับผมขอสงวนคำแปรยติที่ได้แปรยติไว้ในมาตรา 37 นี้ 1% จาก 200,000 กว่าล้านก็คือผมต้องการปรับลดงบประมาณประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทครับในส่วนของแผนบูรณาการรัฐบาลดิจิตอลครับขอสไลด์ขึ้นได้ทันทีเลยนะครับ ทุกท่านครับหากทุกท่านจำกันได้ผมได้อภิปรายไปในวาระหนึ่งเกี่ยวกับงบดิจิตอลคงรูปที่ผมพูดไปในภาพรวมว่าการลงทุนในงบดิจิตอลของรัฐบาลชุดนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับการติดตั้ง NCPOOS เวอร์ชัน 0.4 ที่มีหน่วยความจำ 84,000 ไบต์ทำงานช้าๆหน้าจอ DOS สีฟ้าๆแบบที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นี่เองครับ มาถึงในวาระที่2ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปดูเป็นงบประมาณรายโครงการในแผนบูนี้เปรียบเสมือนกับเราเปิดฝาเครื่องออกครับเพื่อดูไส้ในดูฮาร์ดแวร์ดูเมนบอร์ดข้างในของเครื่องนี้กันจังๆครับท่านประธาน ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือภาพแผงวงจรแพลตฟอร์มดิจิตอลโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิตอลของรัฐไทยในปัจจุบันของแผนบูรณาการในปัจจุบันครับแล้วผมจะมายกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ได้ใช้เงินลงทุนเพื่อติดตั้งชิปอัปเกรดแผงวงจรนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรครับแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเราต้องไปดูที่สเปคของฮาร์ดแวร์ตัวนี้ซะก่อนครับของเมนบอร์ดเครื่องนี้ก็คือไปดูที่วัตถุประสงค์ของแผนบูรณาการนี้ซะก่อนครับว่าเขาจัดทำแผนบูนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ข้อแรกครับรัฐบาลชุดนี้บอกว่าต้องการทำแผนบูนี้ขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนารัฐบาลดิจิตอลอย่างเป็นรูปธรรมวัตถุประสงค์ข้อที่2ครับเขาบอกว่าต้องการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานเพื่อพัฒนา Common Solution ครับ Common Solution ก็คือซอฟต์แวร์ที่ทำขึ้นมาครั้งเดียวแล้วเอาไปใช้ต่อยอดได้ในหลายๆหน่วยงานนะครับเพื่อลดความซ้ำซ้อนก็จะมาตอบโจทย์ในวัตถุประสงค์ข้อที่3ก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดความซ้ำซ้อนของการใช้งบประมาณครับสเปคอีกหนึ่งอย่างหรือวัตถุประสงค์อีกหนึ่งอย่างที่พวกเราคิดว่ายังขาดไปและควรจะเพิ่มไปในแผนบูรณาการนี้ครับที่เป็นวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ก็คือการบูรณาการข้อมูลภาครัฐเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดฐานข้อมูลภาครัฐขนาดใหญ่หรือ Big Data ให้เป็นฐานเดียวครับไม่ใช่ต่างคนต่างขอเข้ามาหลายๆหน่วยงานแบบที่เราเห็นกันอยู่ในเล่มงบประมาณขาวคาดแดงครับท่านประธาน ต่อมาครับงบประมาณในส่วนนี้ของแผนบูนี้คิดเป็นเงินงบประมาณรวมๆประมาณ 2,000 ล้านบาทผมจะมาลองยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูครับว่าการลงทุนในงบประมาณในแต่ละโครงการที่เปรียบเสมือนการซื้อชิปแต่ละตัวมาติดในแผงวงจรนี้เนี่ยมันช่วยตอบโจทย์ต่อการพัฒนาไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิตอลหรือเปล่าตัวอย่างแรกครับก็คือมีโครงการหนึ่งชื่อว่าการลงทุนเพื่อพัฒนาระบบสวัสดิการเด็กแรกเกิดของกรมกิจการเด็กครับ โครงการที่2ครับคือตัวอย่างระบบ HIS จัดทำการจัดเก็บข้อมูลของผู้ป่วยติดยาเสพติดของกรมการแพทย์ครับตัวอย่างที่3คือการจัดทำแอป บริหารจัดการวิกฤตไฟป่าของจิสด้าครับทุกท่านครับจาก3โครงการใน20กว่าหน่วยงานของแผนบูรณาการนี้ที่ผมยกตัวอย่างไปให้ทุกท่านฟังครับทุกท่านจะเห็นว่าชิปทุกตัวนั้นช็อตนะครับไฟไหม้นะครับเพราะอะไรครับเพราะมันไม่ตอบโจทย์แผนบูรณาการนี้เลยครับแต่ละโครงการที่ทุกท่านเห็นผมอยากตั้งคำถามกับทุกท่านถามกับ software developer ทุกคนในประเทศนี้ท่านคิดว่าแต่ละโครงการนี้ช่วยบูรณาการข้อมูลภาครัฐเป็น common solution ช่วยทำให้เกิดการบูรณาการหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเป็นแค่ระบบสารสนเทศของแต่ละหน่วยงานที่เราแค่เอาโครงการของแต่ละหน่วยงานมามัดรวมในแผนบูนี้เท่านั้นครับท่านประธาน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพอเราลงไปศึกษาข้อมูลทุกโครงการเราพบว่าทุกโครงการในแผนบูนี้คิดเป็นเม็ดเงินงบประมาณราว700ล้านบาทที่ไม่ตอบวัตถุประสงค์ของแผนบูนี้เลยครับซึ่งถ้าหากเป็นพวกเราเราจะเอาเม็ดเงิน700ล้านบาทนี้ไปจัดทำในโครงการอะไรซื้อชิปอะไรมาติดให้มันถูกบัสถูกแรมกับเมนบอร์ดเครื่องนี้เพื่อพัฒนาการไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิตอลได้บ้างครับสิ่งแรกที่พวกเราอยากเห็นคือการจัดทำแพลตฟอร์มกลางในการบูรณาฐานข้อมูลภาครัฐครับที่ทุกวันนี้ยังไงก็ยังบูรณาการเข้ามาไม่ได้สิ่งที่รัฐไทยควรทำณตอนนี้คือการออกกฎหมายเพื่อให้นิยามของคำว่าฐานข้อมูลให้มีอยู่ในสารระบบกฎหมายไทยแบบที่เอสโตเนียมีครับทุกวันนี้ฐานข้อมูลถามว่าไปเปิดในกฎหมายยังไม่มีนิยามนะครับว่าคืออะไรทำไมเราต้องนิยามคำว่ากฎหมายในนิยามคำว่าฐานข้อมูลในกฎหมายครับเพื่อที่เราจะได้บัญญัติไปในกฎหมายหรือกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องได้ว่าการจัดซื้อจัดจ้างระบบสารสนเทศใดๆของหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดทั้งประเทศนะครับคุณที่มีการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาใหม่คุณจะต้องมาปรึกษาหรือขออนุญาตจากหน่วยงานกลางอย่างสพรเสียก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสร้างฐานข้อมูลที่ซ้ำซ้อนครับเขาจะใช้ MySQL SQL Server MongoDB DB2 หรือ Database อะไรก็ได้ในโลกนี้ครับแต่เราต้องกำหนดสเปคกลางขึ้นมาเพื่อให้เขาสามารถเชื่อมต่อเข้ามาที่แพลตฟอร์มฐานข้อมูลกลางของภาครัฐได้อย่างอัตโนมัติผมขอเน้นคำว่าอัตโนมัตินะครับ เมื่อฐานข้อมูลทั้งหมดเชื่อมต่อเข้ามาอย่างอัตโนมัติแล้วรัฐก็จะสามารถเปิดเผยข้อมูลผ่านศูนย์เปิดเผยข้อมูลกลางผ่าน API ได้ผ่านแพลตฟอร์มผ่าน format ที่สากลให้การยอมรับครับอย่างเช่น OCDS JSON Text File หรือ CSV เป็นต้นแล้วแบบนี้ต่างหากล่ะครับภาพของรัฐเปิดเผยหรือการทำข้อมูลเปิดถึงจะเกิดขึ้นได้จริงครับบอกลา PDF สแกนบอกลาปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันไปได้เลยครับท่านประธานแพลตฟอร์มแบบที่2ที่พวกเราอยากเห็นในแผนงานบูรณาการนี้ก็คือการสร้างแพลตฟอร์มการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนครับคือการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมหรือ participatory budgeting ให้อัลกอริทึมเข้ามาตอบโจทย์ครับว่าฉันทามติของสังคมไทยชุมชนของผม จังหวัดของคุณประเทศของพวกเรากำลังต้องการนำเม็ดเงินงบประมาณลงไปลงทุนที่โครงการใดหรือแก้ไขปัญหาใดครับและผมเชื่อว่าถ้าแพลตฟอร์มการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมแบบนี้เกิดขึ้นได้แล้วเราคงไม่เห็นการตั้งงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำหรือรถถังสไตรเกอร์เข้ามาโผล่อยู่ในเล่มงบขาวคาดแดงของปี64อย่างแน่นอนครับท่านประธาน สุดท้ายครับโครงการที่รัฐบาลพยายามทำมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่สำเร็จสักทีก็คือคลาวด์กลางภาครัฐหรือ GDCC ครับที่ทุกวันนี้หน่วยงานต่างๆ2ปีที่ผ่านมานี้ผมได้ยินเสียงสะท้อนมาตลอดครับเขาบอกว่าเขาไม่ใช้คลาวด์กลางภาครัฐเขาต้องไปตั้งคลาวด์กระทรวงคลาวด์กรมเพราะว่าคลาวด์กลางภาครัฐมันใช้ไม่ได้มันไม่มีประสิทธิภาพครับรัฐบาลควรจะโฟกัสและทุ่มทรัพยากรทั้งหมดลงไปเพื่อทำให้คลาวด์กลางภาครัฐเกิดขึ้นได้จริงครับเพื่อให้เกิด utilization ของการใช้เซิร์ฟเวอร์สูงสุดนั่นเองครับท่านประธาน นี่แหละครับภาพของการจัดทำงบประมาณแบบที่เราอยากเห็นผมเชื่อว่าเกลียวคลื่นแห่ง digital disruption กำลังจะหมุนเร็วขึ้นและถี่ขึ้นทุกๆวันทุกๆปีเปรียบเสมือนเป็นคลื่นสึนามิที่ซัดทำลายล้างทุกอย่างไปเราเห็นแล้วกระบวนธุรกิจค้าปลีกค้าส่งต่างๆถูกแทนที่ด้วย e-commerce platform เราเห็นแล้วว่าการจัดส่งเอกสารการสั่งซื้ออาหารต่างๆถูกแทนที่ด้วย sharing economy platform อย่าง Grab และ Uber ผมเชื่อว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆก็หนีไม่พ้นครับตราบใดก็ตามที่เรามีดิจิทัลแพลตฟอร์มเหล่านี้เข้ามาจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานภาครัฐช่วยเพิ่มความโปร่งใสของภาครัฐและเพิ่มการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนครับท่านประธาน นี่ต่างหากครับการจัดสรรงบประมาณในแผนงานบูรณาการนี้ที่พวกเราชาวก้าวไกลอยากเห็นถ้าพวกเราได้เป็นรัฐบาลผมเชื่อว่าการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลจะต้องเกิดขึ้นได้อย่างในเร็ววันแน่นอนครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านเบญจาแสงจันทร์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันได้ขอแปรญัตติในมาตรา 37 โดยขอตัดลดงบประมาณรายจ่ายสำหรับงานแผนบูรณาการซึ่งดิฉันจะขอพูดถึงใน2ประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นที่1ดิฉันได้เสนอขอตัดลดงบประมาณในส่วนแผนบูรณาการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EC อย่างโครงการก่อสร้างศูนย์ซ่อมท่าอากาศยาน MRO ระหว่าง Airbus กับการบินไทยโดยงบนี้ใช้ผ่านหน่วยงานรับงบอย่างกองทัพเรือค่ะที่ในชั้นกรรมาธิการได้มีการตัดลดงบประมาณของโครงการก่อสร้างศูนย์ซ่อมท่าอากาศยาน MRO ไปแล้วนะคะ ในเมื่อโครงการนี้นะคะมีความเป็นไปได้ว่าจะไม่สามารถเดินหน้าต่อได้อย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าของโครงการอย่างการบินไทยเองก็เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแปรสภาพไปแล้วและบริษัท Airbus ก็ถอนตัวไม่เข้าร่วมทุนแล้วค่ะอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกก็ชะลอตัวและชะลอโครงการทั้งหมดเนื่องมาจากผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ โครงการนี้จึงไม่มีความเป็นไปได้เลยนะคะที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะดังนั้นนะคะเพื่อไม่ให้จะสร้างเป็นไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะคะในการที่จะโชว์ความไร้ประสิทธิภาพของกองทัพเรือค่ะดิฉันเห็นว่าควรที่จะตัดงบประมาณในส่วนของงานปรับถมดินทั้งหมด528ล้านบาทออกไปด้วย และเห็นควรให้ตัดค่าจ้างที่ปรึกษาบริหารโครงการอีก14ล้านบาทค่าจ้างควบคุมงานปรับถมดินอีก13ล้านบาทและงบทำธุรกิจของทหารอย่างโครงการ Business Area บริเวณท่าเทียบเรือสัตหีบอีก54ล้านบาทออกไปทั้งหมดด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อตัดศูนย์ซ่อมแล้วก็ไม่มีความจำเป็นใช่ไหมคะที่จะถมดินทิ้งไว้เพื่อเหลือไว้เป็นเศษซากอารยธรรมของกองทัพอีกต่อไปใช่ไหมคะดิฉันเห็นว่าที่ผ่านมานะคะกองทัพเรือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับงบประมาณทำธุรกิจและทำการพาณิชย์มาโดยตลอดทั้งที่มันไม่ใช่ภารกิจหลักของกองทัพค่ะดิฉันจึงอยากเห็นกองทัพกลับไปทำภารกิจหลักด้านความมั่นคงจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมกว่านะคะ ส่วนในประเด็นที่2ค่ะแผนงานบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำดิฉันจะขอลงลึกลงไปในโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านเหมืองตะกั่วซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพัทลุงค่ะโครงการนี้ถึงแม้กรรมาธิการจะพิจารณาตัดงบประมาณเสียงกรรมการเสียงข้างมากนะคะจะตัดงบประมาณในส่วนนี้ออกไปแล้วแต่ข้อสังเกตก็คือว่าหลังจากมีการตัดงบประมาณไปเพียง1วันค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโยกงบให้กรมชลประทานนำงบรายจ่ายรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณมาดำเนินโครงการต่อค่ะ ท่านประธานคะนี่คือเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากค่ะมันหมายความว่ายังไงคะกรรมาธิการต้องตอบคำถามนี้ด้วยค่ะนี่มันหมายความว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมชลประทานไม่เห็นหัวประชาชนเลยใช่ไหมคะแล้วก็ไม่เห็นหัวผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนด้วยใช่ไหมคะ ดิฉันจะไม่ขอพูดถึงข้อดีและความคุ้มค่าของโครงการนี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีค่ะไม่มีทั้งข้อดีและไม่มีทั้งความคุ้มค่าใดๆเลยข้อสังเกตที่ดิฉันอยากจะชี้ชวนและเชิญให้เห็นก็คือว่า อยากจะขอคำตอบนะคะจากกรรมาธิการว่ากรรมาธิการพิจารณางบประมาณตัดงบประมาณออกไปแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะขออนุญาตเอ่ยนามค่ะได้ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาข้อเท็จจริงโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านเหมืองตะกั่วใหม่อีกครั้งและให้มีการพิจารณากำหนดแนวทางการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการหน้าไหว้หลังหลอกหรือเปล่าคะ เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่คะ ดิฉันอยู่ในเหตุการณ์ที่ประชาชนซาบซึ้งต่อการที่กรรมาธิการตัดงบประมาณทั้งหมดและมีความดีใจจนน้ำตาไหลที่กรรมาธิการตัดงบออกไปแล้วทั้งหมด และในวันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงนามคำสั่งเพื่อแต่งตั้งและหาทางให้ทุกฝ่ายได้เข้ามาพูดคุยกันอีกทั้งยังให้พี่น้องบ้านเหมืองตะกั่วที่มาสู้ปกป้องป่าไม้และสายน้ำของพวกเขาที่หน้าทำเนียบได้เดินทางกลับบ้าน แต่ที่ไหนได้ค่ะนี่คือการหลอกลวงค่ะ มีการส่งกระดาษ A4 ที่รัฐมนตรีลงนามแค่2แผ่น มาหลอกพวกเขาเพื่อให้พวกเขาเดินทางกลับบ้านใช่หรือไม่คะ ท่านประธานคะคำถามคือว่ารัฐมนตรีเจ้ากระทรวงมีคำสั่งในการศึกษาข้อเท็จจริงโครงการให้รอบคอบแล้วทำไมวันถัดมาจึงมีการออกมติครม.เพื่อเดินหน้าโครงการต่อ นั่นคือว่าโครงการนี้มีใครที่มีอำนาจมากกว่ารัฐมนตรีเหรอคะ มีใครที่มีอำนาจสั่งการถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเจ้าของโครงการเหรอคะ ข้อสังเกตนี้คนคนเดียวที่มีอำนาจสั่งการให้เดินหน้าต่อ คนคนเดียวที่มีอำนาจมากที่สุด คนคนเดียวคนนั้นคือหัวหน้าคณะรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาใช่หรือไม่คะ ดังนั้นกรณีนี้คุณประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ใช่หรือไม่คะ ดิฉันขอคำตอบจากกรรมาธิการด้วยค่ะท่านประธานคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลครับ